ผักสดๆกว่า สี่สิบ ชนิด สลัดพร้อมทาน น้ำผักปั่นไม่แยกกาก และผลไม้ตามฤดูกาล ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนี้เป็นสินค้าออร์แกนิกจาก Farm Food Market by Rim Ping Organic Farm จะอยู่ที่ไหนและมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้พาทุกคนไปรู้จักกับร้าน Farm Foods Market by Rim Ping Organic Farm ร้านจำหน่ายสินค้าออร์แกนิก อาหารพร้อมทาน อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับ จากความฝันที่อยากจะมีฟาร์มผักเพื่อส่งต่อสุขภาพดีให้กับคนอื่น จนกลายเป็นที่มาของ Rim Ping Organic Farm บนพื้นที่กว่าร้อยไร่ที่ปลูกผักผลไม้อินทรีย์ จนวันนี้มีหน้าร้านส่งต่อผลิตภัณฑ์คุณภาพให้ถึงมือทุกคนได้แล้วครับ ร้านอยู่ที่โครงการรวมโชคมอนะครับ สังเกตง่ายๆถึง เค เอฟ ซี แล้วค่อยเลี้ยวนะ เลี้ยวเข้ามานิดเดียวครับ อยู่ซ้ายมือครับ ตรงนี้เลย สามารถจะจอดรถได้หน้าร้านครับ เข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าครับ สินค้ามีความหลากหลายมากครับ เดี๋ยวนว่าจะพาทุกคนเข้าไปเดินดูทีละโซนเลยครับ โซนแรกก็น่าสนใจแล้วครับ ตรงนี้เป็นบุฟเฟ่ครับ สามารถจะเลือกผักที่เราต้องการแล้วก็ชั่งกิโลได้เลยครับ ราคาตามนี้เลย ลึกเข้ามาอีกหน่อยครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนผลไม้นำเข้านะ ตรงนี้อาจจะไม่ออร์แกนิกทุกอย่างนะครับ อ่ะ ถัดมาอีกนิดนึงครับ ตรงนี้จะเป็นผักสด ตรงนี้เป็นผักออร์แกนิกทั้งหมดเลยครับ สดน่ากินมากๆครับ อ่ะ อดใจครับ อึบไว้ก่อนครับ เดินดูต่อครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นผักครับ นี่เป็นผักรวมแบบนี้เลยครับ หรือจะเป็นเคลถุงโตๆแบบนี้เลยครับ ทุกคนราคาน่ารักมาก ลึกเข้าไปข้างในครับ อันนี้เป็นสินค้าที่เข้าร่วมกับร้านเราแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพครับ Plant Based โปรตีนครับ Plant Based จากพืช Plant Based ที่เอาไปปรุงอาหารต่อครับ ฝั่งนี้เป็น Plant Based แบบเอาไว้ชงกินครับ ใครที่สร้างกล้ามเนื้ออยู่เวที่เป็น Plant Based ก็มีนะครับ สินค้าเพื่อสุขภาพที่เข้าร่วมก็มีหลากหลายนะครับ อ่าโซนนี้ให้อธิบายคงไม่หมดให้ดูภาพแล้วกันครับ ประมาณนี้เลยครับ มาโซนนี้นี่โซนโปรดนะว่าแล้วครับ น้ำผักปั่นไม่แยกกาก เราเคยรีวิวนะที่เป็นตู้กดนะครับนวานชอบมากครับนวานแนะนำสองรสชาติครับ เป็นรส Tomato Passion ครับ เป็นน้ำมะเขือเทศผสมกับน้ำเสาวรสครับ กับอีกหนึ่งอย่างครับ เป็นน้ำผักรวมผสมเสาวรสครับ อร่อยทั้งคู่เลยครับ ถัดมาเป็นสลัดพร้อมทานครับ จะพร้อมทานจริงหรือเปล่านวานต้อง test ครับ นี่ ต้องบอกว่าความสดเนี่ยไม่แพ้กับผักสดๆที่อยู่ในซองพร้อมขายแบบนี้เลยครับ อ่ะ ชิมให้ดูดีกว่า <laughs> อร่อยอยู่แล้วครับทุกคน และแน่นอนครับ ทั้งน้ำผักปั่นไม่แยกกาก และสลัดพร้อมทานยังคงหาซื้อได้ตามตู้ Fresh From Farm นะครับ พาทุกคนเดินดูสินค้าเดินชมสินค้าในร้านประมาณนี้แล้วกันครับ ใครสนใจผลิตภัณฑ์อะไรก็เลือกตามที่ชอบได้เลยครับ เออส่วนตัวนว่านที่เวลาไม่ค่อยเยอะนว่านชอบสลัดพร้อมทานแล้วก็น้ำผักปั่นไม่แยกกากครับ ยอมรับเลยว่าที่ช็อปจัดออกมาได้เดินสนุกมากๆครับ มีอาหารมีสินค้าที่เราสนใจวางให้เราเลือกหยิบดูได้อย่างสะดวกครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกแวะมาที่ช็อปก็สามารถที่จะซื้อออนไลน์หรือซื้อตามช่องทางต่างๆได้นะ ชี้เป้าให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับช่องทางในการซื้อต่างๆนะว่าจะโพสต์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ และพิเศษสำหรับแฟนๆเชียงใหม่มีเรื่องเล่า สมัครสมาชิกฟรีลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าราคาปกติทันทีครับ ใครรักสุขภาพใครมองหาผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกฟาร์มฟู้ด Market คือที่ที่คุณต้องแวะมาครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ